โอ้โห สวยมากๆ เลย เหลืออีกตัวหนึ่งก็เสร็จแล้ว
เอาให้คุณครูหญิงดูนะ
โอเคเลย อ๋อ สวยมากๆ
ใช่โย
สุดยอดเลย ทีนี้อีนางก็มาเขียนแบบไม่มีที่เขาเขียนให้เลย อ้าว อ้าว จัดไป จัดไป เอาสวยๆ นะ อีนางก็ดูตัวอย่างซะก่อน เออ ดูตัวอย่างซะก่อน เขาเขียนยังไง โอ้ย อย่าขีดไปยาวเลย <laughs> เอาเขียนอีก เขียนอีกเร็วๆ ใกล้จะสวยแล้ว เอาสวยๆ นะ สวยๆ นะ เอาสวยๆ นะ สวยๆ นะ โอ้ สวย สวย สวย
เนี่ย พี่นายเขียนเป็นแบบนี้ไปเลย
สวย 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 ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ สวย สวย
เหมือน นี่เหมือนอะ
เหมือน เหมือน สวย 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 เร็วๆ เร็วๆ อีกสองตัว อีกสองตัว อีกสองตัว
ใช่เหมือนกัน
ไหน ว้าว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว เร็วๆ อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว เดี๋ยว เร็วๆ
หัวมันออกข้างนอกนะเพื่อน
เฮ้ย ทำเป็นอยู่ เพื่อนๆ ทำเป็นอยู่ หัวออกนอกทุกตัวเลย อีกหนึ่งตัว
โอเค
อย่าเขียนนิดเดียวเลย ยับอีกจักหน่อยเนี่ย เออ ยับออกอีก ยับอีก เอาออกอีก มันติดกันเกินไป ขยับออกอีก ตัวสุดท้าย ขยับออกอีก ขยับอีก ขยับอีก โอเค นั่นแหละ ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้ว สวยๆ เด้อ สวยๆ เด้อ ว้าวว้า
เดี๋ยวไปดู
ว สวยจังเลย
จับดินสอนะเอาจับขึ้นเลยอันสูงกว่านั้นนิดนึง
สวยละสวยละ
ว่าเจ็บมือ
อีน้องต้องฝึกประจำนะ มันจะได้เขียนสวย
เย้
โอ้ เอารีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรีวิวทำการบ้านหน่อย น้องอะไรนะน้องเพื่อน
น้องพะเพื่อน
ทำการบ้านจ้า
ชื่อเล่นชื่อว่า พิมพิชยาค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อจริงพิมพิชยานะ
ชื่อจริงพิมพิชยาค่ะ
พิมพิชยานามสกุลอะไรคะ
นามสกุลปาตาลา
ชื่อเล่นน้องอะไรคะ
น้องพะเพื่อน
น้องเพื่อนทำการบ้านวันนี้ทำอะไรคะ คออะไรคอควาย
คอควาย
คอควายเข้านา
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ อีนางลาก่อนนะลาไปก่อนนอนก่อนนะ
ลาไปก่อนนะเพราะจะตื่นแต่เช้าจะไปโรงเรียนแต่เช้าเพราะว่าถ้าไปโรงเรียนเมื่อเช้าเดี๋ยวคุณครูจะด่า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ